มาดูในเรื่องที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ เรื่องของผักผลไม้ที่ทะลักเต็มตลาดนะคะ ซึ่งก็มาจากจีนค่ะ ตลาดสดโคราชนี่นะคะ แม่ค้าเผยว่าคุณภาพของผักผลไม้ดีสีสันสวยงาม แล้วก็ราคาถูกกว่าของไทยเท่าตัวทีเดียวนะคะทำให้เกษตรกรไทยตอนนี้ได้รับผลกระทบไปเต็มๆค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะได้ลงพื้นที่ไปสำรวจโซนขายผักผลไม้ภายในตลาดสดแม่กิมเฮงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ก็พบว่ามีการนำเอาผักผลไม้จากจีนนะคะมาขายกันคึกคักทีเดียว โดยแหล่งข่าวก็ระบุว่าในส่วนของผลไม้ที่สั่งมาจากประเทศจีน ก็จะมีการสั่งมาจากฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งมีการส่งมาทางรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ขนถ่ายสินค้าผ่านชายแดนส่งเข้ามาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่1วันเท่านั้นก็ได้รับสินค้าแล้ว ซึ่งผลไม้ที่สั่งเข้ามาจากจีนจะมีการแพ็คใส่ลังพร้อมกับแผงพลาสติกกันกระแทกอย่างดีนะคะทำให้ไม่ได้รับความเสียหาย คุณภาพรวมทั้งสีสันของผลไม้จากจีน จะสวยงามกว่าของไทยนะคะ อีกทั้งก็ยังมีราคาถูกกว่าไทยเท่าตัวทีเดียว โดยผลไม้ที่ได้รับความนิยมสั่งเข้ามาขายกันในตลาดแห่งนี้ ก็จะมีหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลองุ่น สาลี่ และก็ส้มค่ะ ซึ่งจะได้รับความนิยมจากลูกค้าที่ต้องนำไปจัดเป็นเครื่องเซ่นไหว้ในงานพิธีกรรมต่างๆ ที่ต้องการความสวยงามของผลไม้นะคะ ขณะที่แผงผักสดค่ะ ก็มีผักสดจากจีนเข้ามาวางขายปะปนกันกับผักสดของไทยอยู่หลายชนิดเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผักบรอกโคลีค่ะกะหล่ำปี พริกหยวก แล้วก็เห็ดชนิดต่างๆ ซึ่งมีการแพ็คใส่ห่อมาอย่างดี อีกทั้งราคาก็ยังถูกกว่าผักสดของไทยกว่าเท่าตัวด้วย โดยนางสงัดศาสตร์มาเริงแม่ค้าแผงขายผักตลาดแม่กิมเฮงกล่าวว่าที่ตนเองต้องสั่งผักสดจากจีนมาขาย เนื่องจากว่าผักบางชนิดในไทยขาดตลาดค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ผักจากจีนเนี่ยก็จะมีทุกฤดูกาลตลอดทั้งปีเลย ราคาก็ถูกกว่าของไทยด้วย เช่นเห็ดออริจินะคะ ซึ่งมีการแพ็คใส่ห่อมาอย่างดี รับมาจากแม่ค้าคนกลางในราคาห่อละ 10 บาทนำมาขายต่อในราคา 20 บาท พอมีกำไรได้บ้างค่ะ ซึ่งตนเองก็ตกใจค่ะว่าทำไมผักจากจีนทำต้นทุนได้ต่ำมากขนาดนี้ ขณะตนเองรับมาจากแม่ค้าคนกลางแล้วนะคะ ยังอยู่ที่ราคา 10 บาท ถ้าต้นทุนจากแหล่งผลิตก็น่าจะเพียงแค่ 4-5 บาทเท่านั้น แถมยังมีการแพ็คใส่ห่ออย่างสวยงามด้วย ซึ่งเกษตรกรแถวบ้านเราก็คงจะทำต้นทุนต่ำแบบนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าต้นทุนการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าปุ๋ยค่ายาค่าน้ำมัน ค่าแรงต่างๆ มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะ